การเกษตรทฤษฎีใหม่ให้แนวคิดชุบชีวิตเกษตรกรไทยให้เข้มแข็ง ต้อนรับเข้าสู่รายการโลกเกษตรไทย
กสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
รายการโลกเกษตรไทยเนี่ย เป็นความปรารถนาดี จากพวกเราที่จัดรายการทุกคน เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ทำการเกษตรแบบลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ทำการเกษตรอย่างปลอดภัยทั้งทั้งพี่น้องเกษตรกรเองทั้งผู้ ผู้บริโภคและก็ สิ่งแวดล้อมนำมาซึ่งรายได้ให้พี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืนและมั่นคงครับ การช่วยเหลือเกษตรกรของของทางจังหวัดหรือทางราชการเนี่ยก็เน้นหนักเรื่องการให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะพึ่งตนเองได้ นะในการพึ่งตนเองได้นั้นเนี่ยอันดับแรกก็ต้อง ให้ความรู้พี่น้องเกษตรกร อันที่สองคือสามารถให้ท่านพี่น้องเนี่ยสามารถที่จะนำไปปฏิบัติจริงได้ส่วนประการที่สามคือ วิธีทางการเกษตรหรือ ตัวเลือกที่เราจะนำเสนอพี่น้องประชาชนนั้นต้องเป็นตัวเลือกที่ที่เหมาะสมกับภาวะการภาวะการตลาด และส่วนที่สี่คือถ้าหากพี่น้องเกษตรกรเนี่ย เขาเรียกว่ามีทุนน้อยมีรายได้มี มีฐานะน้อยฐานะ ไม่สามารถที่จะเริ่มต้นเองได้ทางราชการก็จะเริ่มต้นเช่นจะเริ่มต้นด้านปัจจัยการผลิตเริ่มต้นด้านแหล่งทุนให้ครับ โดยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยอยากจะนำเสนอพี่น้องเกษตรกรในแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานไว้ ในเรื่องเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเมื่อ สักยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ซึ่งเป็นแนวทางที่สามารถที่จะ ดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างยั่งยืน โดยเฉพาะเกี่ยวกับการจัดสรรพื้นที่ที่พี่น้องมีอยู่เนี่ยประการแรกคือเรื่องมีมีน้ำ มีน้ำของตนเองแล้วก็มีสามารถประกอบกิจการเกษตรได้หลายๆอย่างในพื้นที่ของพี่น้องด้วยตนเองได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกเกษตรไทยค่ะ กับเราสองคน เอสสุกันดาแก้วอนุรักษ์ค่ะ
อุกมลวันเนตรเดชาค่ะ วันนี้เรามากันที่ตำบลหนองโลงอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เรามาดูความเข้มแข็งของกลุ่มแม่บ้านกันบ้าง เขาบอกว่าที่นี่นะคะมีการทำข้าวเกรียบสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ สีสันสดใสสวยน่ารับประทานเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ซึ่ง
ค่ะทำมาจากสมุนไพรต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเผือกมัน มันต่อเผือกนะคะ
ค่ะ ซึ่งก็เป็นกลุ่มแม่บ้านของเกษตรกรป่าชุมชนบ้านห้วยสะพานนะคะ แต่ว่าเขาจะมีความเข้มแข็งและมีความสมัครสมานสามัคคีขนาดไหนนะคะ ไปติดตามได้จากคุณมนตรีแสนสุขกันค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอพนมทวนนะครับ หลังจากที่ไปเยี่ยมชมหลายๆที่มาแล้ว คราวนี้เรามาดูการทำข้าวเกรียบสมุนไพรกันดีกว่านะครับ นั่งอยู่กับประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนี่เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อน นั่งอยู่ข้างครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อครับ
ชื่อสมหมายแก้วประดิษฐ์ค่ะ
สมหมายแก้วประดิษฐ์นะเป็นเป็นประธานชุมชน
ค่ะ แก้วประดิษฐ์ค่ะ เป็นประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ป่าชุมชน ห้วยสะพานสามัคคี ทำไมถึงยาวก็จะบอกห้าใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
คือเริ่มแรกเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำข้าวเกรียบ ยังไม่ได้รวมตัวกันนะคะ
อ่ะ ครับ
สมาชิกก็ ทำไร่ทำนาทำมัน
ครับ
นะคะเป็นเกษตรกร พอเรามารวมตัวกัน เราก็เลยตั้งชื่อมีเกษตร ป่าชุมชนหมายถึงกลุ่มที่เกิดมาก็มาจากป่าชุมชน เนื่องจากว่าคนมาดูงานเยอะก็เลยได้คิดทำข้าวเกรียบนะคะ
ครับ
ห้วยสะพาน
ไม่ <laughs> อ๋อ
คือหมู่บ้าน หมู่บ้านห้วยสะพานค่ะ
ครับ
ก็เลยมีชื่อว่ากลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ป่าชุมชน ห้วยสะพานสามัคคี ก็เลยยาวไปหน่อยค่ะ
ไม่หน่อย
<laughs> ค่ะ
<laughs> ทำครั้งแรกเนี่ยไปขายตรงไหนขายขายไม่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 ได้ไอ้แจกกันกันทำกันชิมแล้วโอเค
ไม่ได้แจกเลยค่ะ
อ๋อขายเลยเหรอ
ขายเลย
ไปขายตรงไหนไปขายตรง
ทำครั้งแรกก็ ขายในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ใส่ใส่ถุงละสี่บาทไปส่งให้เขาสี่บาท
สี่บาท
เขาขายห้าบาท
กำไรบาทหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ได้ได้กำไรมาก็
เขาเขาได้กำไรบาทหนึ่งแต่เราก็ ลงทุนแปดสิบบาทใช่ไหมเราขายได้ร้อยยี่สิบเราก็ได้กำไรมาสี่สิบบาท
พี่น้องชาวบ้านเนี่ยที่เป็นกลุ่มเนี่ยนะก็มาช่วยงานช่วยอะไร
ใช่ค่ะ
ก็ได้เรียนรู้เรื่องของการทำงานระบบกลุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้ววัตถุดิบต่างๆก็ สมาชิกก็ไปปลูกกัน
ไปปลูกด้วยบางคนก็ไม่ไม่ได้เป็นสมาชิกเราก็รับซื้อใช่ค่ะ
บางก็ ก็เอามาขาย นะมาข้าวเกรียบเรียกว่าข้าวเกรียบสมุนไพร
ใช่ค่ะ
นะข้าวเกรียบสมุนไพรที่นี่มีกี่อย่างครับที่จริง
ก็คือจะมีฟักทองแล้วคองจะเป็นสีเหลืองนะคะ
ข้าวเกรียบฟักทองอ่าแล้วก็
แล้วก็แครอทเมื่อก่อนเราใช้มะละกอแต่เวลาต้มแล้วมันเหม็นเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแครอท
แครอท <laughs> อ่า
ฮะที่ที่มันปลูกไม่ได้ในชุมชนนะคะ
ครับ
ก็คือแครอทจะเป็นสีส้ม
ครับ
นะคะแล้วก็มันม่วงข้างในมันจะเป็นสีม่วงๆอะค่ะแต่บางครั้งก็ใช้มันต่อเผือกนะคะก็ผสมกับดอกอัญชันก็จะเป็นสีม่วง
สีม่วง อ่า ครับ
นะคะ สีเขียวก็จะได้มันเทศที่มันเป็นสีขาวกับใบเตย
ครับ
จะเป็นสีเขียวสีขาวล้วนๆเลยก็คือเผือก
อ๋อ
ค่ะ
แล้วยังบอกมีสายรุ้งเลยเหรอเมื่อกี้ที่บอกมา
สายใช่ค่ะสายรุ้งก็คือห้าสีอันเนี้ยเราก็มาทำให้มันอยู่ในแผ่นเดียวกันที่เราทำก็คือว่าเรากำลังทั้งทำกันอยู่เนี่ยฝนตกแดดออกสายรุ้งขึ้นโอ้โหสวยเราอยากทำสมาชิกเขาจะบ้าหรือจะทำยังไง
อ่า
เอาลองดิก็บอกให้ลองเราก็เอามาซ้อนกันมันก็เหมือนขนมชั้น
อ่า
หั่นออกมามันเหมือนขนมชั้นมันเป็นชั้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 น
ซ้อนแบบไหนซ้อนเอา
เอาแต่ละสีมาซ้อนซ้อนกัน
แล้วก็
แล้วก็เอาไปนึ่งแล้วก็มาหั่นจ้ะ
ไปนึ่งก่อน
ไม่ใช่แล้วก็เราต้อง
<laughs>
มีวิธีอ่าต้องลองไปเรื่อยๆจนได้แค่เนี้ยค่ะแค่ที่ทำอยู่เนี้ยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
เอาละครับตอนนี้เรามาดูขั้นตอนการทำข้าวเกรียบสมุนไพรกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
นะอยู่ในโรงเขาเรียกอะไรโรงเรือนนะ
โรงโรงผลิตค่ะที่ผลิตค่ะค่ะ
โรงผลิตนะครับเอาละโรงผลิต
ค่ะตอนนี้ก็จะให้ดูวันนี้เราจะทำใบเตยมันเทศกับใบเตยค่ะ
ใบเตย มันที่อ้าวครับดูเริ่มต้น
ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้เราต้มมันแล้วก็ปั่นปั่นกับใบเตยนะคะ มีกลิ่นหอมใบเตยไหมคะ
เออไม่กลิ่นก็ได้
อ่าก็จะมีกระเทียมลงไปด้วยค่ะ มันเดือดแล้วนะคะพร้อมที่จะ
น้ำมันไหนมันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ในหม้ออยู่ในหม้อเนี่ยนะ
อ่ะ อันนี้มันมันมันเทศนะคะ
นี่นะตักตักไหน
ค่ะตักขึ้นมาก็จะเนื้อมันมันก็จะ
ผมผมยังไม่เจอเลย
นี่ค่ะก็เราปั่นออกมาแล้วไงค่ะ
อ๋อปั่นเอามัน
ใช่ค่ะเอามันเทศไปปั่นนะคะ
เอามันไปปั่นโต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 
อันนี้ค่ะที่ที่ต้มไว้เนี่ยค่ะ
เออนี่ไง
ค่ะ
นี่คือมันต้ม
มันเทศค่ะต้มแล้วเราก็ไปปั่น
มันเทศต้ม
ค่ะ
ไปปั่น
ค่ะ
ปั่นเป็นเป็นเร็วๆเลย
ปั่นให้มันละเอียดนะคะ
เป็นละเอียดพอปั่นละเอียดแล้วเอามามาต้มแบบนี้
มา ใช่ค่ะ
อัตราส่วนมันกับน้ำเท่าไหร่
น้ำประมาณนี้ ก็หม้อนี้หม้อเบอร์สี่สิบนะคะ แล้วก็เราจะใช้ใช้มันประมาณสามโล
สามโล
ค่ะ
แล้วเอามาต้มมันที่ปั่นเสร็จแล้วปั่นนี่ปั่นพร้อมกับเครื่องปรุงด้วย
เอามา เครื่องปรุงแยกไว้ค่ะ
เครื่องปรุงอันนี้มันต้มอย่างเดียวกัน
เอา มันต้มกับกระเทียมกระเทียมแล้วก็น้ำค่ะค่ะ
กับน้ำ กระเทียมโอ้มันออกกลิ่นกระเทียม
ค่ะ
ถ้าจะเอาสีเขียวก็ใส่ใบเตยลงไป
ใบเตยค่ะ
ถ้าจะเอาสีม่วงก็
ก็ใช้มันสีม่วงกับดอกอัญชัน
อ่า
ถ้าดอกอัญชันเราจะใช้ทั้งดอกเลยไม่ต้องปั่น
อ่า
ค่ะ
แล้วเผือกอ่ะ
เผือกก็ขาวล้วนๆไม่ต้องใส่อะไรค่ะ
ขาวขาวล้วนๆ <laughs> เอาละครับเดินมาตรงนี้เดินมาหลังจากที่ต้มนี้แล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่าต้มนี้ใช่แล้วทำยังไงต่อ
ก็ก็จะเอาแป้ง ตักแป้งเลย ค่ะตักเอาแป้งใส่เครื่องเนี้ยค่ะ
อ่า ตอนแรก
อ่า แล้วก็เอาเครื่องใส่ใส่แล้วใช่ไหมคะอ่าแล้วก็เราก็จะเอาตักน้ำเนี่ย
นี่คืออะไรแป้ง
อันนี้คือคือแป้งมันกระเทียมเอ้ยกระเทียมไม่ใช่กระเทียมแป้งมันแล้วก็เกลือน้ำตาลพริกไทยป่น
พริกไทยป่นอันนี้ใช่ไหมเนี่ยอย่างที่ชั่งเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะที่
อันนี้ผสม
ผสม
แป้งมันเกลือพริกไทยป่น
อ่า
นะน้ำตาล
น้ำตาลค่ะค่ะ
น้อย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 อ่าชั่งกิโล
ค่ะ ช่างค่ะ
ใช่ไหม
เสร็จแล้วก็
อัตราส่วนประมาณเท่าไหร่หรือไง
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าปั่นให้ดูปั่นให้ดู เอาน้ำใส่โอ้ เอาเอา
ค่ะ
นั่น
ค่ะเอาน้ำใส่พอประมาณค่ะ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆอ่าค่ะนี่ขั้นตอนนวดค่ะ
อ๋อเนี่ยว่าขั้นตอนนวดแล้ว เนี่ยครับคนนวดนี่ต้องชำนาญพอพอสมควรนะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เออ
เพราะว่าแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกันฟักทองน้ำเยอะก็ต้องใช้ น้อยค่ะ
อ๋อ
อันนี้ต้องใช้น้ำเยอะมันม่วงกับมันเทศอ่ะ
ครับ
ต้องใช้น้ำเยอะค่ะ
แล้วก็ต้องคอยตีคอยคนด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะจับเป็นก้อน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้หอมพริกไทยกระเทียมด้วยนะ
ค่ะเพราะว่าเวลาถ้าได้ที่แล้วจะไม่ติดมันจะร่อนออกมาค่ะ
ได้ที่แล้วจะร่อนเอาละ
ค่ะ
นี่ทำด้วยความชำนาญเลยนะเนี่ยเอาออกมาแล้วออกมาแล้วนี่
ค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะก็จะมาชั่งก้อนละแปดขีดค่ะ
ก้อนหนึ่งแปดขีด
แปดขีดค่ะแล้วก็ปั้นถาดอันนี้จะใส่ได้ประมาณเก้าท่อน
อ๋อนี่เริ่มขั้นตอนการปั้น
ใช่ค่ะ
เอาละครับช่าง
ค่ะ
หนึ่งก้อนแปดขีด
ชั่งแล้วก็เอามานวด ค่ะเอามานวดอีกนิดนึงค่ะ
เรายังไม่ถึงกิโลเลยนะแล้วก็นวด
ค่ะมานวดอีกหน่อยนึง จะไม่ติดมือค่ะแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆก็ทุกคนทำได้ทุกอย่างกันเหมือนกันค่ะ
นี่เป็นแหล่งนวดโดยเฉพาะเลยป่ะครับ หรือไง ทำได้หมด
ค่ะ
และอีกหน่อยก็ไปทำเองไง
ถ้าสมมุติว่าคนโน้นไม่อยู่คนนี้ก็นวดได้คนนี้ก็ได้
และอีกหน่อยก็ไปเปิดเอง
เอา
ครับนวดประมาณเท่าไหร่ประมาณแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะกะถูกอะว่าแค่ถาดเนี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็จะกะของเขาถูกอะว่า เท่าไหนถึงจะเสมอกับถาดซึ่ง
เอาไปนึ่ง
ตอนนี้ยังไม่ได้นึ่งอะค่ะ
ยังไม่ได้นึ่ง
ค่ะ
แล้วมีที่นึ่งแล้วไหม
นึ่งแล้วเราก็มาหั่นค่ะ
อ่ะมาดูดู
ค่ะอันนี้เสร็จแล้วนะคะพอนึ่งเสร็จแล้ว
เอาไปนึ่งนะครับ
เราต้องมาแช่ตู้เย็น
อ่า
อ่าต้องตู้เย็นไว้ สองคืนแต่นี้เมื่อเช้าเราหั่นไปแล้วรอบหนึ่ง
เออ เออ อย่างที่คุณพี่บอกเมื่อกี้น่ะต้มเสร็จเอามาพักไว้เพื่อนึ่ง
นึ่งเสร็จแล้วเอามาพักไว้อย่างเนี้ยคืนหนึ่ง
หนึ่งคืน
ค่ะ
พอหนึ่งคืนเสร็จแล้วเอาไปเข้าตู้เย็นอีกสองคืน
เอามาแช่เย็นค่ะ สองคืน
เป็นยังไงครับเป็นออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
นี่
อันนี้เพิ่งแช่วันนี้ค่ะอันเดี๋ยวนี้
แข็งนะ
ค่ะอันนั้นยังหั่นไม่ได้อันนี้ค่ะที่หั่นได้ค่ะ
เออเนี่ย
ถ้าว่ามันไม่ไม่แข็งมันจะติดใบมีดค่ะจะแผ่นจะบางจะไม่สวย
โอ้แข็งทีเดียวเชียว
ใช่ค่ะอันนี้
นี่ถ้าทะเลาะกันนะเอาไปตีกันเนี่ย
<laughs> ตายค่ะ
ตาย อันอย่าทะเลาะกันอ๋อไม่น่าสิใช้คำว่าสามัค่คีด้วย
<laughs> ใช สามัคคีแล้วไม่ทะเลาะกันค่ะ
เพราะกลัวเอา
นี่เดี๋ยวจะหั่นให้ดู
ข้าวเกรียบไปตีกัน
อ่าไม่ค่ะแล้วจะหั่นให้ดูนะคะ
อ้าวหั่นเลยหั่นเลย
อ่า เอาเดี๋ยวให้เขาหั่นได้
เอาละ โอ้ถ้าสมัย มีเครื่องหั่นออกมาเลย นะอ่า ที่สมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อน
เมื่อ เริ่มแรกก็ใช้ใช้มีดหั่นค่ะ ใช้มีดหั่นใช้มือหั่นพอต่อมาเราก็ใช้ที่ใส่กล้วย
มีดขนาดไหนอ่ะ มีด เออ
ค่ะพอที่ใส่กล้วยเสร็จแล้วก็ไม่ไหวเพราะว่า
เออ
เริ่มเยอะขึ้นก็เลยไปซื้อเครื่องหั่นเครื่องแรกอยู่ที่บ้านค่ะ
โอ้
หั่นไม่ได้แล้วก็ไปซื้อมาใหม่ อยู่ข้างในนู้นสองเครื่องค่ะอันนี้เครื่องที่สี่ค่ะ
โอ้ พวกอดีตอดีตในปลดระวางแล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้เครื่องที่สี่
ผมเป็นมันแข็งมากเลยเนี่ย
อะไรคะ
มีดนะ คงเสียเป็นอันๆไว้เลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้มันแข็งแข็งครับแข็งเลยท่านผู้ชม พอก็มันก็พอท้วมอ่ะนะพอท้วมแล้วมันมันก็นิ่มนะมันก็นิ่มแต่ว่าต้องใช้มีดหั่นไว้ใช้แรงหั่นนะนะใช้แรงหั่น
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เอาละได้เป็นข้าวเกรียบเป็นวัตถุดิบแล้วแต่ยังไม่ ยังทำอะไรไม่ได้
ยังทำอะไรไม่ได้
เพราะมันยังชื้นยังเย็นอยู่เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องเอาไปตาก
ต้องเอาไปตากอีก
ไปตากที่โรงตากนู่นอ่าครับตอนนี้มานี่โรงตาก
อ่า ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัด
เพราะ สำนักงานเกษตรจังหวัดขอให้กับขอพลังงานให้ค่ะอ่า
พลังงาน ทางพลังงานก็เอามาให้
พลังงานจังหวัดก็เลยเอามาให้นะคะ
นี่ อบอุณหภูมิพลังงานจากแสงอาทิตย์นะเอาเข้ามา
ใครจะลดอ่าจะลดความอ้วนเข้ามาเลยนะคะ
<laughs> นี่ครับตาก
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่พี่บอกว่าตากจนแห้ง
ค่ะนี่ตากเมื่อเช้านะคะเนี่ยอันนี้ก็จะเริ่มแห้งแล้วใช่ไหมคะ
เออ
มันมันหมาดแล้ว
แล้วเราจะดูว่าใช้ได้ไม่ได้ก็
ยังไม่อะค่ะอันนี้เพิ่ง
ตามความรู้สึกของเรา หรือว่าดูมันเบา
มันต้อง มันเบาค่ะ
ฮะ
ต้องคอยเกลี่ยตลอด ค่ะเพื่อที่จะเอาข้างล่างขึ้น
อ๋อกลับ
อ่า
ข้างบนอะค่ะ
คอยกลับ
ต้องต้องให้แบบแห้งทั่วถึงกันนะคะ
ครับอันนี้ก็ต้องทำเบาๆนะมันแตก
ค่ะใช่ต้องเกลี่ยตลอดวันหนึ่งก็จะเกลี่ยประมาณสามครั้งอะค่ะ
เออ อ่าอันนี้อันนี้สวยแล้ว
อันนี้สวยแล้วเราจะขายกิโลละหนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาท
ค่ะ
ผมก็เบาดีนะได้เยอะนะ
ค่ะได้เยอะค่ะโลนึงก็ได้เยอะค่ะ
เออได้เยอะแล้วก็บรรจุเป็นถุงเก็บไว้อย่างนี้
อ่ะค่ะถุงถุงอย่างนี้ค่ะนู่นนะคะอันนี้เบอร์สองที่เราไม่ไม่สวยนะคะ
อ่า อ่า อ่า
อันนี้ที่เราคัดแยกไว้แล้ว
ที่คัดแยกนั่นอันนั้นพร้อมทอด
ค่ะ ค่ะ ถุงละห้ากิโลพร้อมขายพร้อมทอด
ถุงละห้ากิโลอันนี้ห้าร้อยบาทถุงหนึ่ง
ค่ะห้าร้อยบาท
มาสั่งได้เลย
ได้เลยค่ะ
นะเอาละครับแหมกลิ่นหอมหอมหลังจากไปหลายขั้นตอนแล้วเอาละมาขั้นตอนทอดแล้ว
ค่ะ ค่ะทอด
นะฮะเอาละได้กินแล้วเอาเลยคุณพี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะจะทอดนี่ต้อง
นี่นี่มือทอดหรือเปล่าเรียกมือทอด
ใช่ค่ะอันนี้ต้องให้น้ำมันร้อนนะคะฟันขึ้นอย่างนี้ถึงจะถึงจะ
อ่าอันนี
พอลงไปแล้วก็เด้งขึ้นมาอย่างนี้ถึงจะใช้ได้นะคะ
้ อ่า นี่มือทอดมือทอด
แล้วเดี๋ยวเราจะทอดใส่รุ้งให้ดูนะคะอันนี้
ได้ได้ได้อันนี้แยกประเภทเอาไว้
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะอันนี้
มันเป็นมันเผือกเป็นเผือก
ใช่ค่ะ
อ่าเอาละ นี่ นี่มือทอดนี่เฉพาะหรือเปล่าหรือใครก็ทอดได้
ใครก็ทอดได้ค่ะได้ได้ทุกคนค่ะ
เหรอ
ก็ได้ทุกคนค่ะ
ค่ะ
เหรอจะทอดมานานยังครับเนี่ยเห็นยิ้มยิ้ม
อันนี้ตั้งแต่เริ่มทำกันเลยค่ะเนี่ย
อ๋อแรกเริ่มมาเลยนะเนี่ย
เนี่ย ค่ะแรกเริ่มกันมาเลยค่ะ
ปีสี่สองใช่ไหม
ค่ะ
โอ้
อันนี้อันนี้ใส่รุ้งค่ะเนี่ย
นี่ สายลุงอะไรมันพิเศษตัวไหนเนี่ย
มันเป็นพิเศษตรงไหนก็คือเราก็
มันมีลายค่ะ
มันแผ่นเดียวมัน้มีห้าสีเนี่ยค่ะ
โอ ลายห้าสี
ก็ ใช่
เออนี่ ก็ดู ดูพอพองออกมาเต็มที่ก็ใช้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานไหม้
ไม่
ค่ะ
<laughs> อ่าเอานี่ หลังจากตลาดผมก็ทานมาเรื่อยจนเดินมาถึงนี่แล้วนะเอามาคุณนะนะ
ค่ะ
ผม
เสร็จแล้วก็จะมาบรรจุถุงค่ะเราก็จะแยกนะคะใส่รุ้ง
อ่าบรรจุ มาสายลุงเราดูถ้าจะพิเศษหน่อยนะมันสวย
ใช่ค่ะ แล้วเราเราจะใส่น้อยกว่าแต่ขายราคาเดียวกันเพราะว่าใส่รุ้งที่เราทำเนี่ยมันหลายขั้นตอนถ้าสมมุติว่าเราทำแยกสีวันหนึ่งหนึ่งร้อยโลแต่อันเนี้ยเราทำได้แค่สี่สิบโล ค่ะ
อ๋อเพราะนั้นสายสายลุงทำยากกว่า
ทำยากกว่า
เสียเวลากว่า
ใช่ก็เลยขายแพงกว่า
เออ ก็ผลสรุปแล้วก็ออกมาเป็น อย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ข้าวเกรียบทิพย์
ทิปข้าวเกรียบสมุนไพร
ทิพย์ข้าวเกรียบสมุนไพรนะ
ค่ะ
เห็นที่ไหน สนับสนุนได้เลยประธานแล้วก็ สมาชิกคนเก่ง
ค่ะ
ทำกันด้วยฝีมือเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
นี่เป็นงานของพี่น้องเกษตรกรกลุ่มแม่บ้านจริงๆนะครับเข้าเวลาว่างเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็มาทำผลิตภัณฑ์ขายอย่างนี้ครับ
ใช่ค่ะใช่
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของข้าวเกรียบนะครับซึ่งผลิตโดยกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรป่าชุมชนบ้านห้วยสะพานสามัคคีนะครับแม่บ้านแต่ละคนสวยๆทั้งนั้นนะครับสวยไหมครับสวยไหม
สวยค่ะ
สวยนะครบชุดยังครบครบครบ
ยังไม่ครบยังไม่ครบค่ะ
ยังไม่ครบนะที่ไปทำงานบ้างก็มีอะไรบ้างก็มีแล้วถือกันทำไม ถือก็ทำไม
โชว์ค่ะ
โชว์ใช่โชว์ผลิตภัณฑ์นะนะโชว์ผลิตภัณฑ์ขอขอขอบพระคุณนะท่านเกษตรอำเภอและท่านเจ้าหน้าที่เกษตรก็มานะสมาชิกกลุ่มมาสาธิตให้เราชมนะขอบพระคุณขอบพระคุณและขอบพระคุณก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับอ้าวทุกคน เยี่ยม
Audio Jungle. Audio Jungle.
ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนนะคุณเอสที่มีความเข้มแข็งแล้วก็มีการรวมกลุ่มของแม่บ้านกันอย่างเหนียวแน่น
ค่ะ ค่ะมีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ค่ะจากข้าวเกรียบธรรมดานะคะนำมาเพิ่มมูลค่าใส่สีใส่สมุนไพรใส่รสชาติใหม่ๆเข้าไปนะคะน่าสนใจทีเดียวค่ะวันนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วสีที่ได้ก็สีจากธรรมชาตินะ
ใช่ค่ะ
ถ้าสีม่วงที่เขาบอกว่ามาจากมันต่อเผือก
ค่ะ
ค่ะ
สีส้มก็มาจากแครอท
อ๋อนะคะ
นะคะ
ใครสนใจที่จะมาเรียนรู้ก็มาได้นะคะ ที่ป่าชุมชนบ้านห้วยสะพานกับกลุ่มแม่บ้านค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีการสอนให้ด้วยนะคะ
ค่ะนี่คือเรื่องราวดีๆนะคะที่วันนี้เรานำเสนอให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนคราวหน้าจะมีเรื่องราวน่าสนใจอะไรอีกนั้นต้องคอยติดตามกับรายการโลกเกษตรไทยค่ะสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.